ดาวจ้าดาว ดาว
มึงอยากได้เมียมึงคืนไหม มาเจอกูที่ตึกร้าง
ไม่ต้องห่วงนะดาว ผมจะพาคุณกลับมาให้ได้ ดาว ดาว คุณอยู่ดาว
มึงอยากได้เมียมึงคืนเหรอ
ปล่อยดาวหน่อยนี่ด้วย
ก็ส่งแฟลชไดรฟ์มาให้กูก่อนสิ ถ้าไม่งั้นเมียมึงไม่รอด
ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายแบบพวกมึงอะยังไงก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้วเว้ย
ปากดีนักนะมึง เฮ้ย จัดการมัน
เฮ้ย เฮ้ย